ก็ วันนั้นมันมันติดไปฝุ่น มันติดไปที่อ่ะ เมืองอ่ะนี่กางเกง อ่ะนางตัวไหนจะมาเอาข้าวคั่วก็ไปพริกป่น
อืม นี่พิมพ์มามาให้เห็ดป้า
อ่ะ
นั่นตำอยู่
ส่วนอันนี้เอามาให้เพิ่ม <laughs> กินโต๊ะโต๊ะให้พี่พิมพ์ดม <laughs> กินสตอเข้าไปอ่ะส่วนอันนี้ อ่ะ ไอ้หนวดหมึก อ่ะปลาหมึกเห็นแม่ชอบ เนี่ยปลาพอดีไม่ได้ไปอ่ะบ้าโล่รถง่ายป๊าป๊า ไอ้ส่วนอันนี้พี่ติ๋มเนี่ย ฝากไข่มาไข่ต้มอ่ะน้ำพุร้อนอ่ะที่ไปเที่ยวเออพอดีแกอยู่แถวนั้นแกก็เลยเอามาให้ไอ้ไอ้เนี่ยเสาวรส
อ๋อ
เสาวรสหรืออะไรวะน่ะแกเอามาส่วนมะละกอถุงสีแดงอ่ะ
เอาก็คือจังเข้าบ่เอาเดี๋ยวลงกัน
อ้าวมะละกอ คิดอ่าคอมพานีเขาแกอุตส่าห์แบกมาถุงมะละกอไว้ไหนอ่ะ อันนี้อะไรลูกอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้มันเน่า
มากระทบโลก
บักกระทกโลกเหรอ
บ้านเท่ากับตะวันโลก
อ๋อสาวรส
บ้านเฮาก็ว่ากระทกโลกนั่นล่ะ
อ๋อ อันนี้หนูมีสองขวด น้องอีทเขาทำมาขวดหนึ่งเขาให้อันนี้แม่เอาไปสระเองด้วยหนูก็มีอีกชุดหนึ่ง พร้อมสบู่
ละผม
เออสระผมทำจากธรรมชาติ ทำจากใบยะนางแล้วก็มะหมี่จะทำให้ผมอ่ะ
หนุ่ม
จะงอกอยู่แล้วก็จะงอกกว่าเดิม <laughs> ไม่ใช่คือเพิ่มพลังคูณสอง ใช่ก็จะทำให้ผมดำเงางามไง
เวลามันหอมมาไว้ตู้เย็นโลดเด้อ
เออจ้ะ
หอมฟองเจ้า
เอากุญแจมาจะไปไอ้นั่นของบางอย่างอันเนี้ยใส่นี่ก็ใส่ตู้เย็นไว้จะได้กินนั่นกุญแจจะสโตร์ห้องเก็บของ สโตร์ก่อนเอาพริกป่นให้ป้านะพิมพ์ เออ
บ่เอาบ่อันเฮ็ดปวกมันต้มไว้น่ะ
บอเอามาให้แม่กิน
บ้าเปล่าไม่ใช่
นั่นอยู่ในหม้อ
ต้มหรอ
ต้มแล้ว
จังว่าว่า
เอาไปตีเราไป
กูว่า
แกงหรือเอาไป
กลับมาปะจ๊ะ เอออยู่แนวนั้นละ
บอมาซื้อมาให้แม่กิน
บ่แม่บ่มักวัน
อ๋อ
ต้องออกไปก่อน
ใดดอก
บ่มากจังใด
เอาไปเลย
อันนี้ก็เออกันนั่นไว้เอาไปพึ่งแดดอีกจักหน่อยนะมันดูนี่ถุงเขามัด
มันเป็นบูเขาพอ
มันจะได้กินโดนหนวดแห้งแสบนี่ก็ตำบักหุ่งแสบๆยอมกินเอา
ว่าสิเอา นี่ใส่ตัวนั้นมืออื่นสิเอาท่าโอ้เอาใส่นั่นมันมีมีไก่
อืม คิดจะเอานี่ไปนั่นไหมอันเนี้ย
เอาไปอันนี้ติล่ะ
เอาไปไหมบักกระทกลก อุ้ยหนาวมันหอนเออมะละกอถุงมะละกอน่ะ
เอาลงบ่
เขาได้เอาลงหรือเปล่า
อืมเอาละ
เขาบอกนี่เต็มเลยเออ กินเบิร์ดนั่น
เต็ม
<laughs> ไฟลุกออกจากนั้น อ่ะเพิ่นเอามาฝากของฝาก
ถ้าเขาตู้ลวกเข้าไป
เออจ้ะ
ก็กินปัญหา
แล้วที่มกินข้าวเที่ยงยังล่ะ
กินตำบักหุ่งมาเลยจ้ะ
อ๋อกินตำบักหุ่งมาเลยสิ
เนี่ยย่างอยู่กินบายบักขามเลยที่ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าอยู่
เออเอาคนขายก๋วยเตี๋ยวสิ
เลยแล้วค่ะ
เออคิดหรือว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับไอ้ไอ้นั่นน่ะ
เออ
บอส่งไปธุระกระเบื้องเข้าถาบริอ่าส่งไปเบิ่งกระเบื้อง เขาก็ส่งอ่าออกแบบโอ้ยหลายอย่างต่อไป โอเค เดี๋ยวไปเอาของก่อน ไป
นั่น
เรื่องล่างกะเก็บไปเอาแล้วได้แล้วได้แล้ว นี่นะคะเรามาหาของนะคะ พอดี ของในออฟฟิศป้านะคะ มันมีโอ้โหของ ก็เลยต้องเอากุญแจมอเตอร์ไซค์นี้เขา เขาล็อกหรือยังอ๋อโอเค ก็น่าจะอยู่ตรงลังอะ่ะ แล้วแบบแบบแปลนบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ คือลืมเขียนนะคะ คือตอนแรกก็ใส่ถุงใหญ่กล่องใหญ่ทีเนี้ยเขาลืม แล้วลุงคิดก็จะมาเอาไอ้สายชาร์จแบตฮะ อันนี้อะไร อ๋อ นี่ไงมะละกอ โอ้โห นี่ไงมะละกอ ก็ยังว่าอยู่ โอ้โห ต้องออกไปเนี่ยถุงมะละกอ โอ้โห เขา เขาเอามา เดี๋ยวต้องหิ้วออกไปให้แม่เขาไปแจก ถุงมะละกอพี่ติ๋ม อ๋อ เจอละถุงมะละกอ ลุงคิดก็หาไอ้กระเป๋าไอ้ชาร์จโน้ตบุ๊ก อยู่ชั้นในหรือเปล่า โอ้โห ของมันเยอะนั่นแหละ เวลามาหามันหายากนะลึง หายาก เจอไหมเดี๋ยวค้นหาให้กระเป๋าอะ แน่ใจ you sure you take to car Cecily ลุงคิดบอกว่าแน่ใจว่ามันเป็นอ่ะกระเป๋าอ่ะเขาแถมจากโน้ตบุ๊กมา เอช บี ค่ะลุงคิดก็จะชอบใส่ อ่าพวกสายอะไรข้างในพวกชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ข้างใน
I want to see it first, and later I, I thinking about how I go there, but
อ๋ออันนี้มะละกอเจอแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาออกไป เดี๋ยว
but I want to see it first.
เดี๋ยว แล้วก็ ลุงคิดอยากจะเห็นว่ามันอยู่มุมไหน วิเขาแพ็คดีมากเลยนะคะ บอกตรงๆแต่ว่า คือเราต้องเห็นก่อนว่าอยู่ตรงไหนเราจะได้ จะได้เอ่อขยับขยายถูก เดี๋ยวช่วยหา เนี่ยแม่มะละกออยู่ตรงนี้ เออ ต้องเอาออกไปเอาไปแจกพี่ติ๋มอุตส่าห์ให้มา เออ เปิดไฟได้ใช่ไหม ไฟ มุมไหน ฮะ ข้างบน
ครึ่ง
อ๋อ ตัวบน ตรงไหนเนี่ย
น่ะเปิด เอาตัวคุณ
เปิดแล้วค่อยปิด ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนอะ You see?
No, not yet.
เดี๋ยวเว้ย อันนี้พัดลม
What's
อันนั้น my picture ไง
the pictures?
picture from the hot ไง
Ah.
เออ เดี๋ยวเว้ยเว้ย
โอ้ยม่วนนั่นบ่ได้เอาไปให้ข้างนอกมันก็บ่
เอาไปแม่ละให้ที่มาเอาไป ให้ทับทิมกับเพื่อนมายกไป เดี๋ยวเฟซเดี๋ยวหาให้
ไป
Slowly.
แต่มันอยู่ใส่
I think you forget what Chris.
Boy, I give him. He take in the car, but I don't know where it is.
มันก็ บอกมันมาหามเอาก่อน
Okay, if you เออ คิดมุดเข้าไปค่ะ ป้าจะมุดก็ก็ไม่เอา ก็จะมุดเข้าไปเอง เอ๊ะ มันเป็นกระเป๋าลาก มันไม่น่าจะ I think มันเป็น bag มันมันต้อง easy see สิ
Yeah, I think so too. Yeah, why are you surprised I'm not
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย careful light up there.
Ah,
You see now? แกเห็นละ
I see it. <laughs>
โอเค
Of course, it's behind.
โอเค ให้ทับทิม ให้ทับทิม go take
No, no, no.
ทับทิม small
I'm already there, Ploy. I'm already there.
เออ
Let me.
Careful, don't don't นั่น too much เอาแฟนมาเอาไซ เอิญทับทิมมาหรอบอกให้มาเอาบักฮุงเดี๋ยวจะให้มันมุดเอาอันนั้นซอยลุง หน้าวัดดีจ้าแม่นหน้าบ่น่ะ อ่าหน้าวัดดีจ้า <laughs> มองแค่ไข่เห็นแต่เสือเด้อนะก็เลยต้องถามก่อน <laughs> มา มายก มายกบักคุงเขามาทิมไปพี่บักคุง เอาไปแจกให้ผู้เข้าไอ้ ขายก็ได้ กล่องไรเนาะเขาไม่เขียนน่ะ อันนี้ที่หนีบผมหนังสือกับที่หนีบผมโอเคอันนี้หนังสือด้านบน ส่วนอันนี้ โอ้ยตายแบบ หลัง มันเขาก็เปลี่ยนของเราก็อ๋อคิด
Yeah, okay.
โอเคหรือเปล่าน่ะ
Everything fine.
โอเค
ตัวแรก
หมอน ใน
So, I give it to you now.
ห้องนอนโอเคหมอน หมอน อะไรเนี่ย
So.
โอเคเอามา เอา เจอ โอเค
Okay.
เออเจอแล้ว
Have it.
โอเคเจอแล้ว ก็ อันนี้
อันนี้ มะละกอนี่
เหลืออาหารไปปุ่น
What about your your
ไปเฮีย น
อันนี้
pills, Brian?
เอาไปทำตลาดนี่
ใช่ อิมพอชั่นน่ะ
โอ้คนบ่หมดแล้วตัวนี้
เห็นมาเบิด
จ้าคนเมื่อเบิดล่ะ มา อุ้ยทีนี้มาหาของจะ ยากมาก
It can be in any box.
เอ่ออันนี้ออฟฟิศ อ๋อ ยี่พิมพ์ไลน์ออฟฟิศน่ะ ฟอม maybe เพียว yeah maybe อันนี้ เพราะว่า ถ้าเขียนว่าออฟฟิศน่ะ น่าจะ อันนี้บ้านเช่าอันนี้พวกล้างห้องน้ำในบ้านเช่า อันนี้แอร์ แอร์ตั้งพื้นอ๋อ มันจะมีแอร์ป่ะ โอเคอันนี้พวกล้าง
Open that don't lie, please.
กันไกลโอเค คอร์สมันฮักแกนนี่ไง contract house เนี่ย อันนี้ contract house
เยอะมาก เห็นไปไหนมาได้จ๋า ถึงดาดูแล้ว
โอเคเดี๋ยวไอ้ไอ้จะ take some box move to here too โอเค มาแล้วละอันนี้